น้องแชมป์ อันนี้คืออะไรเนี่ย ตัวดำเนี่ย ตัวดำเนี่ย
สิงโต
สิงโตหรือหมา
สิงโต
สิงโตหรือหมา
สิงโต
ตกลงสิงโตหรือหมา
สิงโต
น้องข้าวหอมอันนี้สิงโตหรือหมา
สิงโต
สิงโตหรือหมา สิงโตนี่ลงมา สิงโตมานี่ลงมา มันชื่อสิงโตแต่มันคือหมาใช่ไหม
ใช่
ใช่ไหมตกลงสิงโตหรือหมา
สิงโต
สิงโตหรือหมา
สิงโตก็ได้ค่ะ
สิงโตหรือหมาก็ได้
สิงโต
อ้าวแล้วตกลงสิงโตหน้าตาเป็นยังไง
หน้าตาเหมือนตำลำ
เฮ้ย น้องพูดคำว่าสิงโตอะเมื่อกี้แม่ โอ้พี่กันพูดคำว่าสิงโตได้แล้วล่ะลูก โอ้ย 1 ขวบยังไม่ถึง 2 เดือนหนูพูดคำว่าสิง โอ้ยเหรอคะ เฮ้ย ได้ยินน้องพูดสิงโตไหม ตกลงสิงโตหรือหมา
สิงโตนี่สิงโตมันมีการพูดได้แล้วค่ะ และมีการก็พูดอะไรได้ค่ะ
อ๋อเหรอคะ